หน่วยบน 9 งวดรวดครับผมครับ กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ 5 8 3 หน่วยบน วันนี้มา2หลัก 2หลัก สูตร หลัก10ล่างบวกหลัก10ครั้งที่2 2ครั้ง <coughs> แล้วก็บวก1บวก1บวก1ครับผมครับ10ล่างงวดที่ผ่านมา ล่างออก4 2 10ล่างงวดที่ผ่านมา เลข4บวกหลัก10ครั้งที่2หลัก10ครั้งที่2 300หลัก10ครั้งที่2ก็คือเลข0นะครับ ได้4 5 6 7 <coughs> หลักหน่วยบน งวดประจำวันที่1กันยายน 2565 คำนวณได้4 5 6 7ครับผมครับ ก็กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ กราบขอบพระคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆกำลังใจนะครับ คำเตือนโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ตามสถิติของตัวเลข สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายครับผมครับ พี่น้องก็โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาด้วยสติของพี่น้องเองด้วยนะครับ ตัวเลขทุกตัวที่คำนวณได้ก็เป็นเพียงแค่การ คำนวณตัวเลขตามสูตร เป็นเพียงแค่แนวทางเพื่อที่จะนำไปหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ครับผม <coughs> คลิปหน้าจะทำเด่นบน สูตรที่2นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ